สวัสดีครับ ມື້ນີ້ຈະພາທຸກຄົນມາຊົມວິວບັນຍາກາດຢູ່ທີ່ບ້ານໃໝ່ຖາວອນເນາະທຸກຄົນ.
Wow.
นี่ครับ ไกลครับ จะมารีวิวบ้านเนาะ นี่ครับ ບ້ານອາດຈະປະມານນີ້ເນາະ ຂອງແທ້ นี่ครับ <laughs> ຄົນບ້ານເພິ່ນນີ້. สวัสดีครับ ມື້ນີ້ຈະມາຣີວິວບ້ານໃໝ່ຖາວອນนะครับ ນີ້ ການຢູ່ອາໄສອາດຈະປະມານນີ້ເນາະ. ນີ້ ມື້ນີ້ຖືວ່າບັນຍາກາດດີເນາະ ຝົນກໍບໍ່ຕົກ ແດດໄດ້ດ້ວຍครับผม นี่ครับ ມື້ນີ້ໜາວ ໜາວແຮງທຸກຄົນ. ໂອ້ຍ ວິວສວຍ. นี่ครับทุกคน บรรยากาศโคตรดีครับ ອັນນີ້ໝາເຂົາຈະລ້ຽງເນາະ ນີ້ โคตรน่าฮักเลย โตใหญ่มากครับ นี่ครับ ບັນຍາກາດໃນໝູ່ບ້ານຖືວ່າພໍໃຊ້ໄດ້ເນາະທຸກຄົນ ບໍ່ແດດ ບໍ່ໜາວ ບໍ່ເຢັນຄັບເນາະ ຖືວ່າອາກາດດີເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ຄັບ ໃບໄມ້ຂຽວງາມ. ໄມ້ໄຜ່ເນາະທຸກຄົນ ເຂົາຈະປູກ ສວຍ. ເບິ່ງຜູ້ບ່າວອາບນ້ຳຄັບ ນີ້ ຜູ້ບ່າວເດີຄັບ. ຫຼໍ່ມາກຄັບ. ໂອ້ຍ ເຢັນສົດຊື່ນເນາະ. ປະມານນີ້ນະທຸກຄົນ. ນ້ຳໃສສົມບູນທຸກຢ່າງ ຖືວ່າໂອເຄຄັບ. ອັນນີ້ຈະເປັນກົກໝາກຈັນເນາະຄັບ ໝາກດົກຂະໜາດ ໃຜຢາກກິນເອົາມາເກັບໄດ້ເດີທຸກຄົນ. ນີ້ ໃຫ້ຟຣີເນາະ ໝາກຈັນຄັບ. ທ້ອງຟ້າສວຍ. ອັນນີ້ຈະເປັນລົກໄກ່ເນາະທຸກຄົນ ລົກໄກ່ ເຂົາເຈົ້າລ້ຽງໄກ່ລ້ຽງເປັດເນາະ. ງາມເວີ ອະລັງການຄັບ ນີ້. ໂອ້ຍ ບໍ່ທຳມະດາເດີ ລົກໄກ່ນີ້ກໍໄດ້ ສຸດຍອດຄັບ. ນີ້ຄັບ ລົກໄກ່ຕ່າງກັນເນາະ ສີມືຕ່າງກັນ. ອັນນີ້ບໍ່ງາມປານໃດຄັບ. ນີ້ກໍເຊັ່ນກັນຄັບ.
บ่งามปานใดเนาะ แล้วฮีตคองก็แล้วไป ว่าแต่มีไก่เลี้ยงเนาะทุกคน นี่ครับ โอ้ คักๆ บ่ธรรมดา ลกไก่ครับ ส่วนอันนี้จะเป็นเล้าข้าวเนาะทุกคน เขาเจ้าใส่ข้าวเนาะ หูดข้าวเก็บเกี่ยวแล้วก็เอาไว้ใส่นี่เนาะ โอ้ย สวยใช้ได้เล้าข้าวนี่ รูปร่างหน้าตาจะประมาณนี้เนาะทุกคน เล้าข้าว เล้าข้าวครับ ส่วนอันนี้จะเป็นอ้อยเนาะ อ้อยปลูกเองกับมือครับ ปลอดสารพิษเด้อครับ ไผอยากกินก็เอามาเก็บได้เด้อ เอามาเก็บกินเนาะ นี่ ส่วนอันนี้จะเป็นหมากเอิกเนาะทุกคน เขาจะปลูกมาเพื่อตำส้มเนาะ ตำหมากหุ่ง ตำอันใดก็แล้วแต่เนาะ ถ้าต้องการความส้มอาจจะเก็บได้เนาะทุกคน นี่ หมากเอิกครับ กกบ่สูงปานใดเนาะ นี่ เก็บได้สบาย หมากละกอครับ หมากหุ่ง <laughs> หมากหุ่งเด้อครับ นี่ สองกกนี่หมากดกขนาด ไผอยากตำส้มก็เอามาเก็บได้เด้อ บ่ขี้ถี่เนาะ ขอกันได้เด้อ นี่เด้อ หมากหุ่งครับ โอ้ มื้อนี้แดดเป็นพิเศษเนาะ นี่ครับ เฮือนอยู่ ต้นกล้วยครับ ส่วนอันนี้จะเป็นโรงสีข้าวเนาะทุกคน โรงสีข้าวครับ นี่ครับ โอ้ นี่ ตัวนี้ใช้งานบ่ได้แล้วทุกคน ตายครับ นี่ ตายแล้วตัวนี้ ส่วนอันนี้ใช้งานได้เนาะ นี่ เขาจะปก เพื่อบ่ให้สิ่งอื่นแตะต้องเนาะ นี่ นี่ปกเป็นอย่างดีทุกคน โอ้ย คักเนาะ นี่ การรักษาอาจจะประมาณนี้เนาะทุกคน ครับ จะมีสองหน่วยนะทุกคน มีสองเครื่องว่าซั่น มีสองเครื่องครับ จะมีสองเครื่องทุกคน นี่ นี่ครับ จะมีสองเครื่องเนาะทุกคน นี่ นี่ครับ กำลังต้มหมากอึเนาะ นี่ บ่แม่นต้มครับ นึ่งเอาเนาะทุกคน นี่ กำลังนึ่งเนาะ นี่ครับ บรรยากาศอยู่สวนครัวอาจจะประมาณนี้นะทุกคน นี่ບ່ອນเฮ็ดสวนครับ นี่ครับ น้ำ
บ่แจกสุก
กาแฟงามนะทุกคน นี่ หมากดกด้วย นี่ครับ หมากอึฮ้อนๆ ครับ มาเด้อ กินหมากอึสามัคคีครับ <laughs> โอ้ คักๆๆ เว้ย สุดยอดครับ